MG S ไฟว์ EV รุ่น X คันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นออกรถวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์ต่ำเริ่มต้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์หรือเลือกรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวดสำหรับในรุ่น X คันนี้นะคะ เขามาพร้อมกับหลังคาดำนะคะ ออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลย และที่สำคัญนะคะล้อแม็กของเขานะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วจากโรงงานนะคะและออปชันนะที่ให้มาครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเตือนจุดอับสายตานะคะระบบเตือนการออกนอกเลนนะคะ ระบบ Cruise Control นะซึ่งเป็น Adaptive Cruise Control มาให้เรียบร้อยเลย และในส่วนของตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่นะ คันนี้มีมาให้ครบครันจากโรงงานเลย และที่สำคัญนะคะคันนี้ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ออกแบบดีไซน์มาได้อย่างหรูหราเลย วัสดุที่ใช้นะจะเป็นแบบ soft touch เกือบทั้งคันเลยนะ แล้วก็ออกแบบแบบสี two-tone นะ เป็นสีดำตัดกับสีเทานะ เบาะหน้าคนขับปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย และในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ สิบสองจุดแปด นิ้วนะคะ รองรับตัว Wireless CarPlay นะคะ ออปชันคันนี้นะคะมีครบครันมากๆ และในเรื่องของการขับขี่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าขับสนุกมากๆนะคะ เพราะเขาเป็นการขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ และอัตราการเร่งเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะ การชาร์จหนึ่งครั้งนะคะวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรนะคะ และในส่วนของการรับประกันนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ทาง MG Motor มีการรับประกันนะคะ แบตเตอรี่ชุดควบคุมนะคะ และมอเตอร์ตลอดอายุการใช้งานเลย บอกเลยว่ามั่นใจได้เลยนะคะ กับรถไฟฟ้า เอส ไฟว์ คันนี้ และสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากออกรถ MG S ไฟว์ EV แบบคันนี้นะ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับกิ๊กทางช่องทางแชทได้เลยนะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกิ๊กที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า หก สอง หก สอง เก้า หรือแอดไลน์กิ๊กด้านบนได้เลยนะคะ